อีกชิ้นหนึ่งที่จะให้ดูนะครับเป็นของสมบัติของตรงนี้ก็คือ คืออย่างนี้นะครับ งานนี้มันเป็นเขาเรียกว่าหินอันดา อันดากูนะครับ อันดากูนะครับหินอันดากูพวกนี้เนี่ยเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นหินสบู่ เหมือนหินสบู่นะแต่เป็นหินสบู่เนื้อดีนะฮะอันนี้ของอาณาจักรพุกามของพม่านะครับอย่างน้อยก็เจ็ดแปดร้อยปีนะฮะ สมัยตอนนี้ก็ยังมีนะตอนนี้พวกเซียนพระพวกอะไรบอกว่าหินอันดากูพวกนี้เป็นของเก๊เป็นของทำใหม่ไม่ใช่นะครับไอ้นั้นเขาตามไม่ถึงและไม่เข้าไม่ลึกซึ้งด้านศิลปะเพียงพอ คนที่เข้าใจเรื่องศิลปะจะรู้ยิ่งข้าเนี่ยเรื่องหินอันดากูพวกนี้นะ ข้าเคยซื้อหามา ยี่สิบกว่าปีละ ยี่สิบกว่าปีตั้งแต่แกะ นะครับบางคนบอกว่านี่สกัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี ทำไม่ได้คอมพิวเตอร์ก็ทำอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ออกมาจากจิตวิญญาณและเป็นงานศิลปะที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์ที่คนแกะเนี่ยจะต้องมีความศรัทธา และคราวนี้เนี่ยเราจะจำแนกแยกย่อยยังไงได้ยังไงในเมื่อตอนนี้ที่มันดาเลย์นะในยุคนี้นะครับ ที่มันดาเลย์เนี่ยก็ยังแกะอยู่ เหมือนกับที่อินเดียก็จะแกะช้างถ้าใครเคยไปไปที่อินเดียเห็นช้างใช่ไหมที่พาราสีเขาจะแกะช้างเอาหินทั้งก้อน ก้อนทึบๆหรือเขาแกะเข้าข้างในกลวงแล้วภายในกลวงเสร็จแล้วภายในยังมีช้างก็กลวงแล้วภายในช้างก็กลวงทั้งที่เป็นหินชิ้นเดียว เราก็แปลกใจว่าเขาจะต้องแยกออกมาแล้วก็เอาไป ต่อเนี่ยไม่เป็นหินชิ้นเดียวแต่เขามีวิธีการทำการทำพวกนี้โดยการใช้ อันเล็กๆครับ เหมือนก้านร่มนะครับขูดครับขูดเหมือนสิวขูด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 ลงไปแซะเซาะเซาะมีงอมี นั่งทำอย่างนี้เลยข้าเห็นกับตา แล้วคราวนี้เนี่ยในมันดาเลเองอ่ะเนี่ยงานหินอันดากูนี่ก็ยังมีแกะอยู่แต่ว่าศิลปะเขาไม่ได้ก็เหมือนกับว่า คนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของ เชียงเชียงแสน อู่ทอง แล้วก็สุโขทัย ยุคนี้ปั้นได้ไหมท่าน ปั้นได้ไหมในฐานะท่านจบเพาะช่างมาท่านว่าปั้นได้ไหม
ปั้นได้แต่ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
inner มันไม่ได้ต้องไหมครับดูยังไงก็รู้ว่าของยุคนี้สร้าง เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าหากว่ามีใครแล้วรู้ยังไงว่าเป็นของเก่าแต่ถ้ามีใครมีของที่มันความแห้งความ เหือดหายของของของยางหรือว่าของของเคมีที่อยู่ในเนื้อพวกนี้ คนที่ผ่านตามาเนี่ยจะเข้าใจอ๋อนี่คือพระแท้นี่คือพระเก๊หรือถึงไม่เก๊ก็ทำมานานแล้วเลียนแบบอันดากูเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังมีการสร้างที่ มีแกะที่มันดาเล ช่างเขาก็แกะแต่ก็คือเหมือนช่างชาวบ้านช่างที่ทางทางเหนือเราตอนนี้ที่แกะ หินจูเจีย แกะควอตอย่างที่เห็นเนี่ยแกะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแกะหินควอตพวกนี้ยังมีแกะอยู่แต่เป็นควอตยุคใหม่ถูกไหมอันนี้ควอตยุคเก่า เราดูหน้าตาก็ผิดไปจากยุคนี้แล้ว นะฮะ คนที่เรียนศิลปะหรือคนที่เข้าใจศิลปะก็จะเข้าใจว่าอะไรแท้อะไรเก๊อันนี้เหมือนกันอันนี้เป็นของเก่าแก่อายุร่วมแปดร้อยปีของอาณาจักรพุกามนะครับ นะฮะของอาณาจักรพุกามถ้าคอยมาเห็นองค์จริงเนี่ย แกะแบบสามมิติข้างหลังเลย นะครับมีการลึกแล้วก็มีความเก่าแก่ของ ศิละแล้วก็มี ภาษา พม่านะครับเป็นบาลีบาม่า โบราณเขียนไว้ข้างหลังนะครับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนาคอันนี้เขาเป็นศิลปะ ของมหายานเขา นะครับเกี่ยวกับ พระพุทธองค์เจ้านะฮะในมหายานเขาจะสร้างอย่างนี้ในอินเดียเขาจะสร้างอย่างนี้แต่อินเดียก็มีนะครับจาก อินเดียก็มีจากพม่าก็มีแต่นี่ของอาณาจักรพุกาม ของพม่า ทำไมถึงรักษาอย่างนี้ขึ้นมาได้ทั้งที่เป็นหินเขาเรียกหินสบู่อ่อนและหักง่าย มันไม่แตกหักไปเลยไอ้นี่เขาจะใช้ เขาจะใช้ดินแล้วก็ใช้ ใช้ดินเหนียวผสมแกลบ อัดไว้ นะครับมีความซอฟต์พอสมควรงั้นเวลาเจอมันชิ้นเนี่ยเขาต้องถอดออกมา มันมาเป็นก้อนๆแข็งเอาต้องมาแช่น้ำแล้วก็ค่อยๆเลาะข้าก็เคยได้มาแข็งโป๊ะเลยดินก้อนออกมาจากพม่า นะครับและได้มาจากชาวบ้านนะครับไม่ใช่ได้ได้มาจาก ร้านแอนติกได้มาจากชาวบ้านสมัยก่อนตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเป็นหินเป็นดินมาเลยแล้วก็นี่มาแต่บางทีก็แตกคาดินก็มี แล้วก็ค่อยเอาชำระล้างตอนนี้ถึงได้มาแล้วก็นำมาให้ดูกันว่าเนี่ยเป็นเป็นงานเก่าแก่เป็นงานศิลปะพวกอย่างเงี้ยนักศิลปะชอบมากเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมาดูจะรู้ยังไงเป็นของเก่าแก่เราจำหน้าตาขององค์พระได้ เขาเรียกลายเส้นใช่ไหมหน้าตาเนี่ยหน้าแหลมๆหน้าตาตาเงี้ยอาจจะผิดเพี้ยนกันบ้างแต่ก็เกิดมาจากศิลปินคนเดียวกันหรืออยู่ในยุคเดียวกันก็เหมือนเชียงแสนก็จากเชียงแสนหน้าตาถึงหลายหลายช่างศิลปินแต่ก็เป็นเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เหมือนยุคนี้ก็ยุคนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่นี่จะให้ดูอีกชิ้น ต้องเอาอันนี้ออกมา ดึงไม่ได้เดี๋ยวดึงงัดงัดแล้วหักอีกแล้วแย่อีก อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งอันนี้จะเป็นหินอ่อนนะฮะเหมือนหินอ่อนแต่จริงๆแล้วมันคือ หินอะไรครับหินสบู่การหาหินสบู่ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ให้เนื้อได้เนี่ยหายากเพราะมันจะเต็มไปด้วยก้อนแร่นะครับ อันนี้คือแกะด้านเดียวนะฮะแกะเป็นลักษณะของอะไรนะฮะจะเป็นโพรง เข้าไปหาเนื้อในเลยนะครับมีสัดส่วนนะฮะ อันนี้เป็นงานเขาเรียกอันดากูนะฮะ เราจะเห็นงานอย่างนี้นะครับที่วิหารของอินเดีย ใช่ไหมฮะปากทางเข้าหรือว่าอยู่รอบๆมณฑปอันนี้เป็นวิหารของทาง ทางอินเดียเขาจะมีหน้าตาของ อินอันดากูนะฮะหน้าตาประมาณนี้เลยครับ อันนี้อายุเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าหน้าตา หน้าตาของ เอ่อที่แกะใหม่เนี่ยหน้าตาจะมาทางแบบพม่าแบบหน้าตาจะอีกอีกหน้าตาหนึ่ง งั้นคนที่เข้าใจแล้วก็คนที่ดูแล หินพวกนี้มาแต่เก่าๆเนี่ยจะจำเขาเรียกลายเส้นได้ จะจำลักษณะของ ของพวกอนาโตมีลายเส้นของที่เขาแกะได้แต่ถึงกระนั้นก็เหอะถ้าหาว่าของใหม่นะครับหินสบู่ที่เขาแกะอย่างนี้ได้นะซื้อนะซื้อได้นะครับในราคาที่ ประมาณสักสี่ห้าหมื่น สามสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นซื้อได้นะฮะ เพราะว่าค่าแกะเนี่ยค่ามือเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยแกะไม่ได้นะครับ แกะมือนะครับอย่างนี้นะฮะ ราคาสี่หมื่นเนี่ยแกะไม่ได้นะฮะ นี่จะให้ช่างแกะสี่หมื่นให้ให้แกเป็นนักแกะแกะแกะไหมเนี่ย มานั่งแกะอย่างนี้สี่หมื่นนี่โหมันแกะเป็นเดือนๆนะครับแล้วก็ต้องมาขัดนะฮะ ไม่เป็นของใหม่แต่ถ้าแกะได้ลักษณะเช่นนี้ เราก็โอเคได้นะ เข้าใจใช่ไหมครับแต่นี่คือของเก่าครับเพราะว่าลายเส้นเขาเนี่ยข้าจำได้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว นะฮะ นี่เป็นงานแล้วก็รักษามาดีมากอันนี้เพิ่งได้มานะครับอยากได้อีกสักสี่ห้าชิ้นเพื่อเก็บไว้ในพุทธศาสนา นะครับ แต่คงใช้เงินพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่สนใจนะฮะเราถือว่าไหนๆข้าก็จะตายแล้วได้สร้างงาน โบราณเนี่ยทิ้งไว้ให้กับผืนแผ่นดินนะฮะจะเป็นของชาติไหนไม่สนใจหรอกคือเป็นของพุทธศาสนามีพระเจ้าองค์เดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เราเราต้องการ ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยฮะ งั้นใครที่มาร่วมสร้างสิ่งเหล่านี้ข้าก็สร้างได้นะกุศลในการสร้างสิ่งสวยงามให้ผืนแผ่นดินแก่ศาสนาก็จะได้รูปร่างที่สวยงาม ผิวพรรณดีงาม นะครับอยู่ในตระกูลที่สูงส่ง นะฮะอันนี้คือกุศลนะครับ นะฮะ เพราะงั้นเราก็ นะฮะ เราก็ทำไปเถอะครับนี่วันนี้ให้ดูสามอย่างนะที่มาจันทบุรีนะฮะที่มาครั้งนี้มากุศล ระวังกระแทกกันนะฮะ มัน คนที่รักงานศิลปะก็จะชื่นชมสิ่งเหล่านี้นะฮะ กุศลเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันจะติดตัวท่านไป จะติดตัวท่านไปเนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องถึงเวลาแล้วจะต้อง แก่แล้วก็เจ็บก็ต้องตายทุกคนไม่มีใครบนโลกนี้ไม่ตายแต่สิ่งที่จะติดตัวท่านไปหลังความตายก็คือ กุศลที่ท่านสร้างไว้ตอนนี้นะท่านมีกินนะฮะท่านมีกินมีใช้มี ครอบครัวไอ้นี้ท่านอยู่ standard ของท่านอยู่แล้วแต่ท่านควรแบ่งปัน เขาเรียกแบ่งปันสิ่งที่ท่านมีท่านที่ท่านสร้างเนี่ยให้กับผู้อื่นบ้างและถ้าท่านสร้างกับสาธารณชนเป็นประโยชน์ต่อผู้คนกุศลท่านสูงครับ และมันจะติดตัวท่านไปเมื่อท่านกายแตกท่านจะออกไปอย่างสว่างไสว ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยดูว่าเราเราสามารถอยู่ได้ไหม เนี่ยเรามีกุศลได้แค่ไหน นะครับเรามีกุศลแค่ไหนที่เราได้ได้มาอย่างนี้หรือว่าเราอยู่ด้วยความลำบาก ยากแค้นหากินลำบากอยู่ลำบากยากแค้นนั้นเพราะท่านสร้างกุศลมาน้อยนะครับเพราะงั้นท่านจะต้องมีใจกุศลท่านจะต้องสร้าง เพื่อตัวท่านเองในภายภาคหน้าซึ่งไม่ใช่ตัวท่าน แต่ต้องท่านจะต้องแบ่งปันให้ผู้อื่นให้กับตัวท่านเองที่ไม่ใช่ท่านในชาติหน้านะครับท่านจะต้องเป็นคนเช่นนี้นะฮะ ท่านถึงจะได้เป็นการชดใช้ตัวท่านเองได้เข้าใจไหมครับ เหมือนกับชาติที่แล้วเราไม่รู้เป็นใครไอ้ตัวที่แล้วคงสร้างกุศลมาให้ท่านน้อยท่านถึงได้ ได้รับความยากลำบากทุรนทุรายแล้วได้รูปร่างหน้าตาที่ไม่สมมาตรสมดุลที่จะไป อวดไปพบอะไรใครได้แต่บางคนก็รูปร่างเขาดีหน้าตาดีผิวพรรณผ่องใส แล้วก็มีอาหารการกินเพียบพร้อมมีเครื่องเพศมีอะไรตอบสนองท่านดีนั่นเพราะเขาก็สร้างกุศลมาดี ถึงแม้เขาจะปัจจุบันจะไม่ใช่เป็นผู้สร้างแต่ตัวที่แล้วเนี่ยมันสร้างท่านมาท่านจะต้องสร้างจากตอนนี้เพื่อให้ตัววันข้างหน้านะครับซึ่งก็คือตัวท่านที่ท่านจำไม่ได้ว่าเป็นตัวท่านอีกแล้ว สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะไปโอบอุ้มท่าน ท่านจะไปยื้อยุด ของมากมายสะสมมากมายท่านสะสมเพื่อให้สิ่งอื่นก็ได้ถ้าสะสมกิเลสในใจเรามากไปเนี่ยนะนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ก็จะทำให้ท่านเนี่ย ก็เรียกว่าเวลาออกไปเนี่ยจะไปเป็นวิญญาณที่มันยากจนครับ แสงแห่งภูมิปัญญาแสงแห่งวิญญาณเนี่ยแสงแห่งพลังงานนี่จะน้อย และจะโดนผู้อื่นรังแก ข้านี่เจอวิญญาณที่โดนเขารังแกมาเยอะแยะเลย พรุ่งนี้ก็มีการ มีการเทปูนนะครับองค์พระที่ชั้นสาม ของบุญญพลังปูนยี่สิบลูก นะเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบลูกแปดสิบลูกใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้ใครว่างก็ไปไปขนขนขนปูนขนทรายขนหินแล้วก็เทกันนะ เทประมาณแต่เทตรงช่วงเสาเอกนะครับพรุ่งนี้เทเสาเอกด้วย ถือว่า